รอครูชี้แนะเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เทคนิคการทำดอกไม้สวยๆ ด้วยวิธีง่ายๆให้เริ่มจาก เราจะผสม สีเกสรจุดเล็กๆ ด้วยการใช้แม่พิมพ์ นี่เป็นไง ข้อควรระวังก็คือ หยดสีน้อยๆ เพราะถ้ามันเข้มเกินไปเดี๋ยวขนมเราจะไม่น่าทานไหมคะ ถ้าสีเข้มไปเราก็สามารถเอาวุ้นเติมเข้าไปได้ สีมันก็จะซอฟต์ลงเห็นไหมคะ วิธีนี้มันดีมากตรงที่เราไม่ต้องมานั่งล้างอุปกรณ์เยอะ ยิ่งทำสีเยอะก็ต้องล้างอุปกรณ์เยอะใช่ไหม แต่วิธีนี้เราใช้ตัวแม่พิมพ์เนี่ย เป็นถาดสีได้เลย พอมันเหลือช่วงสุดท้ายเห็นไหมคะ เราสามารถแบบ เอ่อ ประยุกต์ทำนู่นทำนี่ได้เพราะว่า ดอกไม้อะมันไม่มีฟิกตายตัวเนาะ ก็เน้นเป็นแบบสวยธรรมชาติ พอตรงเกสรเริ่มแข็งแล้ว แล้วก็ลงสีขาวไปไม่ต้องเยอะนะคะ เราอย่าให้สีขาวแข็งนะ ให้ใส่สีที่เราต้องการลงไปเลย เขาจะผสมกัน ออกมาสวยงามมาก ส่วนสูตรที่ใช้ก็คือกะทิสามสูตร ใสสามสูตร จะได้ทั้งหมด สองร้อย ดอก อ่า พอ เริ่มแข็งแล้วใช่ไหม ให้เราหยอดวุ้นใส เพิ่มไปเพื่อลดต้นทุนนะคะ แล้วก็ปิดด้วยวุ้นกะทิ นี่เลย ใส่ตู้เย็นก่อนแกะนะคะ ก็จะได้ดอกไม้สวยๆแบบนี้ ไปส่งลูกค้ากันเลย เป็นออเดอร์โรงทาน ใช้ถ้วยสองออน ดอกไม้ห้าเซนค่ะ